จะต้องโดนเรียกตัวไปขับสารพิษกันนิดนึง รู้สึกแฮงก์ <laughs> เสียงมันแอบน่ากลัวหน่อยนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันนี้เลเวลสูงสุดใช่ช็อตมันจะเจ็บมาก
นอกจากจะทำให้เราสุขภาพดีแล้ว ผิวเราก็จะเด้งอีกด้วย ตับสะอาดไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าได้ผิวก็มาเลย <laughs> สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วในช่องของ FomefommeLog เองนะครับผมโฟมจะมาดูแลตัวเองช่วงที่ เรียกว่าใช้ร่างกายหนักมากนะครับผมไม่ได้ทำงานหนักนะปาร์ตี้หนักด้วย <laughs> ก็เลยจะต้องโดนเรียกตัวนะครับผมให้ไปขับสารพิษกันนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไง เพราะว่าตอนนี้นะพูดไม่ไหวแล้วนะครับผมรู้สึกแฮงก์ ถึงแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันที่ Akesis Life นะครับผม จะเป็น Integrative Oncology หรือว่าเป็นศูนย์การแพทย์แผนทางเลือกนั่นเองเนาะก็ต้องขอบอกก่อนว่าที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนแบบว่าศูนย์การแพทย์ที่จะเหมือนรักษาคนผู้ป่วยโรคมะเร็งโดยเฉพาะ รักษาและป้องกันด้วย คือสมมุติว่าอย่างเราอย่างเงี้ยที่ไม่ได้ป่วยอ่ะก็สามารถมาบำรุงร่างกายมาแบบมาดีท็อกซ์ได้เพื่อป้องกันการเป็นมะเร็ง แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นมะเร็งแล้วเนี่ยก็จะสามารถมารักษาที่นี่ได้ด้วย ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันเหมาะกับเรายังไง เราเนี่ยในฐานะที่เป็นคนที่แบบว่า ใช้ชีวิตเยอะ ปาร์ตี้เยอะ แล้วก็กินเยอะด้วย เราก็ไม่รู้ว่าแบบอะไรเข้าไปในร่างกายเราบ้าง มันก็จะมีแบบว่าสารพิษที่แบบสะสมจุกๆอยู่ในตับไตไส้พุงเรา คือการดีท็อกซ์เนี่ยบอกเลยว่านอกจากจะทำให้เราสุขภาพดีแล้ว ผิวเราก็จะเด้งอีกด้วย ตับสะอาดไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าได้ผิวก็มาเลย
ก็ปกติแล้วนะคะ การนวดเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของน้ำเหลืองอะค่ะจะใช้ปกติแล้วจะใช้มือ แต่ว่าตอนนี้ค่ะเราก็มีนวัตกรรมใหม่เครื่องนำเข้ามาจากอเมริกา
ครับ
เห็นผลเร็วกว่าการนวดด้วยมือ มันก็จะใช้เป็นกระแสไฟฟ้าเป็นตัวนำ
ครับ
ข้างในก็จะเป็นแก๊ส มันก็ไปทำปฏิกิริยากับผิวของเรานะคะเหมาะกับทุกคน
ครับ
เพราะว่าทุกคนก็ทุกวันเรากินอาหารอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะมีสารพิษค้างในร่างกาย อันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ช่วยในการกระตุ้นระบบน้ำเหลือง ระบบน้ำเหลืองก็เป็นเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน
เมื่อก่อนอ่ะหมอจะบอกว่าเป็นแบบน้ำเหลืองไม่ดีอะครับ
มันก็จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของผิว
ช่วยไหมเวลาแบบ ผิวที่แบบเป็นเม็ดอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
ใช่ๆคือมันเกิดการคั่งค้างของสารพิษมากเกินไป
ๆครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ทำการดีท็อกซ์ออก ใช่ร่วมกับการดื่มน้ำมากๆ
แล้ว
มันก็จะถูกขับออกจากทางปัสสาวะแล้วก็ทางต่อมเหงื่อ
ก็เมื่อกี้เนี่ยสรุปว่าที่คุยกับคุณพี่เมื่อกี้ใช่ไหมครับ เราก็จะต้องทำเรียกว่า ELT มันจะเป็นการแบบ drainage น้ำเหลือง
ขอดูหน่อยโอ้โห โฆษณาอะไรอ่ะ
ให้น้ำเหลืองมัน ไหลเวียนได้อย่างปกติสุขภูมิคุ้มกันอะไรต่างๆเราก็จะดีแล้วก็ไม่มีสารพิษอยู่ในตัวซึ่ง การใช้เครื่อง ELT เนี่ยมันจะเป็นนวัตกรรมใหม่ที่แบบว่ามาจาก USA
เราจะทำตั้งแต่ศีรษะไปถึงเท้าแล้วเราก็กลับหลังนะคะมองเข้า
เสียงมันแอบน่ากลัวนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้เลเวลสูงสุดที่นั้น
สูงสุดแล้วยังไม่รู้สึกอะไร
มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดมีบุคคลที่สามมาแตะตัวถึงจะช็อตมันจะเจ็บมาก
อ๋อ
ลองแตะไหม
ไม่
มันจะไม่ได้มีอะไรดำๆออกมาในหลอดนี้ใช่ไหมครับ
ไม่มี
สารพิษนะ เสร็จแล้วครับสำหรับการ ELT ของเราสบายมากเลยอะเมื่อกี้เกือบหลับเลยตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่ามันเหมือนเป็นกระแสไฟฟ้าที่แบบส่งเข้ามาแล้วแบบกระตุ้น ข้างในเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม หลับ ง่วงหลับและอย่างที่สองก็คือเป็นการล้างตับ liver detox นี่ก็จะเป็นจุดที่เราจะให้น้ำเกลือกันนะครับ เนี่ยเห็นแม่น้ำด้วย
แม่น้ำฮัน
แม่น้ำ
เข็มนะคะ
กลัวเข็มแต่ไม่กลัวมีด
ร้องไห้เลย ลองสิ
อันนี้ก็จะเป็น liver detox นะครับผมก็จะเป็นการ detox แม่น้ำนั่น river ก็รอไปก่อน30 นาทีเราจะทำความสะอาดพวกตับเนี่ยที่แบบมันจะมีสารตกค้างอยู่ในตับอะเข้าใจปะแกมีปะกินเหล้ากินอาหารที่แบบสกปรกอย่างเงี้ย
เหมือนเมื่อวานน่ะเหรอ
ไม่ใช่เมื่อวานหรอกมีอยู่ทุกเมื่อแล้วเหมือนแบบว่าตับมันขจัดออกไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยชีคนเนี้ยเขาก็จะมาทำแบบ หน้าที่ล้างตับให้เรา ตับเราก็จะสะอาดแล้วก็พร้อมไปกินเหล้าต่อคืนนี้
แกะแล้วเนี่ยเขากำลังแกะอยู่เลย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นแบบคอลลาเจนที่เขาบอกว่าให้เอากลับไปกินที่บ้านแล้วก็จะช่วยบำรุงผิวได้อีกด้วยซึ่งวันนี้ก็เราก็จะได้สุขภาพดีจากภายในเปล่งใสสู่ภายนอก มีกล่องๆเอาไว้แบบชงผสมกับน้ำพี่เขาบอกว่ารสชาติจะเหมือนยาคู <laughs> อยากกินเลยอ่ะ เอาละครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาขอพูดถึงผลลัพธ์หลังจากที่ไปทำการดีท็อกซ์อะไรต่างๆมาแล้วกันนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผ่านมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วแล้วโฟมก็ทานคอลลาเจนอันเนี้ยหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากที่เห็นก็คือว่าทุกอย่างก็คือทรงผมอะไรเงี้ยก็อัปเดตไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมสิ่งที่ได้เลยเนี่ยช่วงที่ทำนะครับผมคุณพี่เขาก็บอกว่าให้โฟมดื่มน้ำเยอะๆมันก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าเราเริ่ม aware เรื่องการดื่มน้ำแล้วเราก็รู้สึกว่าผมก็เลยตั้งใจที่จะแบบดื่มน้ำเยอะๆจนกลายเป็นแบบว่าทุกวันนี้ก็ต้องมีขวดน้ำพกไว้ใกล้ๆตัวเพื่อที่จะดื่มได้เยอะๆบ่อยๆดื่มน้ำเยอะขึ้นมากแล้วก็ฉี่บ่อยขึ้นเรื่องของผิวเนี่ยเรารู้สึกอย่างชัดเจนเลยว่าผิวแบบผิวตัวผิวแขนอะไรเงี้ยมันมีความลื่นขึ้นอะมันเนียนขึ้นกว่าก่อนหน้านี้ก็น่าจะเป็นผลมาจากที่หลายๆอย่างมันทำงานร่วมกันนะครับ ELT อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการขับน้ำเหลืองทำให้น้ำเหลืองมันเดินแบบไหลเวียนได้ตามปกติ Liver Detox ก็จะทำให้ตับเราสะอาดพอตับเราสะอาดแล้วเนี่ยแล้วเราดื่มคอลลาเจนไปตับมันสามารถ absorb คอลลาเจนได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเป็นการทำงานร่วมกันทั้ง3อย่างอะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นการสร้างสุขภาพที่ดีจากข้างในจริงๆรู้สึก fresh มากกว่าในคลิปคือในคลิปก็รู้สึกว่ามันแห้งมากเลยผิวหน้าผิวตัวอะไรเงี้ยดูแบบว่าดูซีดเซียวแต่วันนี้ก็อันนี้คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะแบบว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็ทาครีมทาครีมกันแดดอะไรเงี้ยไม่ได้แต่งหน้าด้วยหนวดก็ไม่ได้โกน <laughs> healthy ขึ้นแล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองมากขึ้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากลองไปทำตามดูบ้างเนี่ยก็ลองติดต่อดูได้เลยนะครับที่ Akesis Life นะครับผมก็เดี๋ยวโฟมจะแปะ contact เอาไว้ด้านล่างนี้นะครับผมเดี๋ยวไงแล้วเนี่ยก็เราจะกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมติดตาม FomefommeLog ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ IG FomefommeDSK ด้วยนะครับ Bye.